ไปพิจารณานะครับผมว่าอันไหนคือเรื้อนเรื้อนคือคนที่หาเรื่องหาประเด็นนะครับ ไม่ได้เก่งควยอะไรเลยเออโทษครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อยากรู้ไอ้คำว่าเรื้อนมันคือยังไงเนาะ อย่างเงี้ยเหรอ โยนปืนมองฟ้า แล้วก็ ยิงซ้ำศพเนี้ยนะ อย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยนะ อันนี้คือเรื้อนใช่ไหมครับ อยากจะรู้มากเลยตรรกะของใครวะ กูเห็นแต่พวกฝรั่งเขาเล่นกันยิงชนะเสร็จเขาโยนฟ้าอย่างเงี้ย <laughs> รอชมก่อนรอชมก่อน ไอ้ ไหนเลยมองฟ้าด้วยไอ้เหี้ย มองฟ้าด้วยไอ้ โคตรเท่อันนี้พวกฝรั่งเขาเล่นนะพวกต่างประเทศเขาเล่นกันเนาะเขาก็เล่นปกตินะทั้งเด็กเกรียนทั้งเด็กไม่เกรียนก็เล่นกันหมดนะ ยิงซ้ำศพมองฟ้าอะไรเงี้ย ซ้ำศพเงี้ย ยิงซ้ำศพปุ๊บพอจบเกมปุ๊บเขาก็โยนปืนธรรมดา มีแต่คนไทยเส้นตื้นสัมพอแม่งเล่นไม่เก่งสักทีเล่นได้แค่นี้เนาะเล่นเก่งอยู่เก่งเพราะมีของนะครับ มีของสัมพอเนี่ย เอาไว้โชว์กันนะว่าสกอร์อย่างเงี้ย <laughs> สกอร์กับความจริงมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ ก็โยนปืนมองฟ้านี่มีประเด็นร้องไห้ไม่ใช่ร้องไห้เดี๋ยวร้องไปโพสต์อย่างนั้นอย่างนี้ว่าเรื้อนว่าเรื้อนอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ แต่ถามก่อนว่ามันเรื้อนตรงไหนใครเป็นคนตั้งกฎขึ้นมาเนี่ยอยากจะรู้มากเลยครับว่าเรื้อนเนี่ยกติกาผู้เล่นก็ส่วนตัวอยู่แล้วถูกป่ะ ไอพวกที่ งองแงนะผมว่าพวกนี้มีปัญหาละ มีปัญหาเพราะส่วนตัวครับผมส่วนตัวของตัวเขาเองนะครับเริ่มจะมีจิตอ่อนๆแล้วไปเล่นเกมอะไรมาเอ่ย อันนี้มัน PB นะผม Point Blank เนาะเกม FPS จะเล่นยิงโยนตั้งแต่เคาน์เตอร์โกกับเคาน์เตอร์ตั้งแต่เคาน์เตอร์ 1.0 แล้วมั้ง 1.1 แล้วมั้งเขาก็เล่นกันอย่างนี้มานานละ ยิงจบเกมเขาก็โยนปืนอย่างนี้กัน อันนี้ตะกาใครป่วยครับผมก็ไปดูนะครับต้องไปฉีดยาหรือเปล่าหรือไปรับยานะครับ แล้วก็พยายามจะไปหาเรื่องมากครับผมช่วงนี้กฎหมายมันแรงนะครับ ไม่ช่วงนี้ครับผมปัจจุบันนี้กฎหมายมันแรงนะครับต่างประเทศเขายังงงเลยว่าเรื้อนคืออะไร เขาพิมพ์ว่า toxic เขาพิมพ์ว่า no toxic no toxic ก็ยังหาว่าเขาเรื้อน บางทีการโดนเนี่ยเส้นตื้นเกินไปหรือเปล่า ก็เดี๋ยวฝากคลิปนี้ไว้เนาะอาจจะมีแนบคลิปให้ดูเนาะว่าเขาเล่นกันแบบไหนนะครับผมพอเขาเล่นจบเกมก็โยนไก่ทั้งไก่ทั้งคนเล่นโหดทั้งไก่ก็เล่นกันอย่างนี้หมดต่างประเทศคนไทยเส้นตื้นนะครับรอชมก่อนรอชมก่อน ไอ้ ไหนเลยมองฟ้าด้วยไอ้เหี้ย มองฟ้าด้วยไอ้ โคตรเท่ โดยส่วนตัวผมนะผมไอการยิงศพซ้ำอย่างเงี้ย มันมาจากเกมพวกSurvivor นะผมก็เป็นนะผมก็ยิงซ้ำนะตั้งแต่ ROE หรือ PUBG นะผมก็เล่นนะ ผมยิงน็อกปุ๊บผมซ้ำเลยผมไม่รอครับผมไม่รอให้เพื่อนเข้ามาชุบหรอกครับแล้วในส่วนอาการยิงเสร็จแล้วโยนปืนอย่าให้ดู ยิงเสร็จแล้วโยนปืนอย่างเงี้ย มันคืออาการดีใจนะครับผมดีใจ มันคืออาการดีใจ จำไว้นะผมแอคแปลว่าขวานนะครับผม อันนี้เขาคืออาการดีใจนะครับไม่ใช่เกี่ยวกับแอคนะ เนี่ย เห็นไหมมันคืออาการดีใจนะครับผม คืออาการดีใจ ก็เขาทำติดดินได้อะเป็นคนสุดท้ายทุกคนเห็นหมดอะเจ๋งอะ killcam อะ killcam เห็นนะ แค่นั้นเองคืออาการดีใจครับของส่วนบุคคลนะครับ สามารถทำได้ทุกคนนะไม่มีใครห้ามนะครับผมใครที่งองแงนั่นแหละพวกเรื้อน พวกเรื้อนชอบหาเรื่องหาราวนะผมนั่นคือคำว่าเรื้อนนะครับ ไอคนที่เส้นตื้นอย่างเงี้ยเส้นตื้นมองแล้วว่าเส้นตื้นอ่ะยิงแล้วมองฟ้าเงี้ย รอชมก่อนรอชมก่อน ไอ้ ไหนเลยมองฟ้าด้วยไอ้เหี้ย มองฟ้าด้วยไอ้ โคตรเท่ไปพิจารณานะครับผมว่าอันไหนคือเรื้อนเรื้อนคือคนที่หาเรื่องหาประเด็นนะครับ ไม่ได้เก่งควยอะไรเลยโทษครับไม่ได้ด่านะไม่เก่งอะไรเลยก็เล่นเรื่องนี้แหละความดีใจของส่วนบุคคลนะครับ ฝรั่งก็เล่นกันต่างประเทศก็เล่นกันปกตินะครับไม่จำเป็นต้องฝากไว้ให้คิดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โตๆกันหมดแล้วเนาะมีแต่พวกเด็กเขาทำกันนะครับอายุเท่าไหร่สังเกตตัวเองนะครับว่าโตจริงหรือเปล่าเลยนะครับ จะโดนเหลาก็ช่างอะไรก็ช่างยังงองแงกันอยู่เลยโตเป็นบัวเป็นควายกันยังเป็นควายอยู่เลย <laughs> โอเคครับผมฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะข้อคิดมีไม่กี่อย่าง โดนโยนปืนมองฟ้าแล้วหัวร้อนอย่ามาบอกตัวเองว่าเป็นตัวแข่งนะครับผมคำว่าสติยังไม่มีเลย จำไว้นะครับผม จำไว้นะครับอย่าไปบอกใครว่าเป็นตัวแข่งของในไทยนะผมอยู่ในลงในลีกนะ อายเขา สติยังไม่มีเลย